สวัสดีจ้า พี่น้องสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้ยายก็มีเมนูมานำเสนออีกแล้วจ้า เมนูมื้อนี้ยายก็สิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดอันผัดปลาดุกจ้าพี่น้องผัดพริกแกงปลาดุกจ้าเนี่ยจ้าก็บ่ได้มีหยังมากมายเนาะจ้าพี่น้องก็เป็นเมนูง่ายๆสไตล์บ้านๆจ้าพี่น้องจ้า ปลาดุกยายก็ทอดไว้เรียบร้อยแล้วจ้าบ่ได้เฮ็ดขั้นตอนใน ทอดให้เบิ่งได้อจ้าเด้อทุกคนก็น่าสิฮู้ดีเนาะจ้าเนาะก็คิดว่าบ่ยากอิหยังเนาะจ้าเนาะเอาแบบง่ายๆสไตล์ลูกทุ่งลูกทุ่งเนาะจ้าเนาะเนี่ยจ้าพริกแกงยายก็ตำเองจ้าพี่น้องก็บ่ได้มีหยังเนาะจ้าใบมะกรูดพริกแกงแล้วก็ยายสิใส่อันกระชายนำจ้ะแล้วแต่ผู้ใดมักเนาะจ้ะเนาะมักแบบใดก็เอาแบบนั้นเลยจ้าโอเคจ้ะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งวิธีทำพร้อมๆกันเลยจ้าตามยายไปเลยจ้า โอเคนะจ๊ะขั้นตอนแรกนะเฮาก็ใส่น้ำมันลงไปเลยจ้ะ น้ำมันลงไปสักประมาณ2ช้อนโต๊ะ เปิดไฟ เตรียมเอาพริกแกงที่เฮา เตรียมไว้เนาะจ้ะเนาะ ที่เฮาเตรียมไว้เนี่ยเอาลงมาผัดจ้ะพี่น้อง แล้วที่มีพริกแกงสำเร็จก็ได้เด้อจ้ะ คันผู้ใดบ่มักเผ็ดเนาะจ้ะเนาะแต่ว่ายายอันมักเผ็ดก็เลยมัก <laughs> ตำพริกแกงเองมากกว่านะจ้ะ นะจ๊ะ ผัดให้พริกแกงหอมก่อนนะจ๊ะพี่น้อง หลังจากพริกแกงเริ่มหอมแล้วเนาะจ้ะเนาะ ยายก็สิใส่น้ำปลาเนาะจ้ะ1ช้อน ผัดเข้าไป ช้อนชาจ้ะพี่น้อง น้ำลงไปหน่อยนึงจ้ะ ตามด้วยผงนัวจ้ะพี่น้อง ครึ่งช้อน แล้วแต่ผู้ใดมักเนาะจ้ะเนาะ มักหน่อยใส่หน่อย มักหลายใส่หลาย เสร็จแล้ว ยายก็สิเอากระชายลงไปจ้ะ ผัด เสร็จจ้ะ ผัดกระชายเสร็จแล้ว ใบมะกรูดจ้ะพี่น้อง ลงไปเลย เป็นอันเสร็จ นี่เลยจ้ะ อย่าเอาหัวมันใส่นำ เสร็จจ้ะพี่น้อง ง่ายๆ รวดเร็วทันใจ เตรียมปิดแก๊ส เสิร์ฟเลยได้เลยจ้า เตรียมชิมแล้วจ้ะ สุดยอดจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันพร้อมๆ กันจ้า เนี่ยจ้าพี่น้องจ๋า เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้า ปลาดุกทอดกรอบผัดพริกแกง เป็นไดจ้าพี่น้องจ๋า น่ากินบ่จ้า สีสัน น่ากินมากๆ เลยจ้า พร้อมข้าวฮ้อนๆ เนาะจ้ะเนาะ ยายเตรียมเรียบร้อยแล้วจ้า พร้อมสิกินแล้วบัดนี้ หิวข้าวอย่างรุนแรง โอเคเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ยายก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้า คันมักก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายแหน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า